มารับชมการถ่ายทอดสดจากสนามตะกร้อหนองลีชลบุรีต่อนะคะคู่นี้เป็นคู่ในรายการที่สามนะคะ พี่ชาติเดี๋ยวกับพี่เล็กนะคะ พี่เล็กตีหัวเหลี่ยมไม่ข้ามนะคะ เอาพี่ก้าว ก้าวเสียวไม่กล้าไม่กล้าแล้วเหรอ ไม่กล้าเล่นแล้ว
เกียดมันเกียดขา
อืม ต้องฉีดไอ้นี่ไว้ก่อนหรือเปล่าสเปรย์ ยกขึ้นไป มาดูกันนะคะว่าพี่ชาติจะแก้เกมพี่เล็กได้หรือเปล่านะคะ แต้มสองต่อศูนย์ค่ะ เปิด ยกขึ้นไป แต้มอยู่ที่สามต่อศูนย์ค่ะ
กดขาปัญหาขาเจ็บเดี๋ยวนี้ไม่กล้าจับ
แต้มศูนย์ต่อสามค่ะ แต้มตอนนี้ของพี่เล็กอุดรขยับมาเป็นหนึ่งต่อสามนะคะ แต่นี่คือเคยเดี่ยวกันแล้วนะคะพี่เล็กชนะพี่ชาติไปนะคะพี่ชาติของแก้นะคะ แต้มหนึ่งต่อสามค่ะ พี่ชาติยกขึ้นมา ลงค่ะ แต้มของพี่เล็กขยับมาสองต่อสามแล้วค่ะ แต้มตอนนี้สองต่อสามค่ะ
กินเลยครับโปรบัตรเลี้ยง เล็ก ไอพี่เล็ก
นี่ยัง ยกขึ้นไป แต้มตอนนี้อยู่ที่สองต่อสามค่ะ
มานี่ก็มางั้นกูไปเองก็ได้ เมื่อไหร่จะไป ฝั่งนู้นก็มาฝั่งนี้ก็มางั้นกองเชียร์ไปเองก็ได้
อืม
เอาตีแล้ว
แต้มตอนนี้อยู่ที่สี่ต่อสองค่ะ เอาขยาวไว้ แต้มตอนนี้อยู่ที่ห้าต่อสองค่ะ โอ้ แต้มตอนนี้อยู่ที่หกต่อสองนะ
เดี๋ยววิ่งข้ามไปข้ามมา
ลองดูว่าพี่เล็กอุดรจะแก้ได้ไหมนะคะแปดต่อสองค่ะ แต้มอยู่ที่เก้าต่อสองค่ะ แต้มตอนนี้อยู่ที่เก้าต่อสองนะคะ แต้มตอนนี้อยู่ที่สองต่อเก้านะคะ อ้อปัง
ได้ยินอยู่นี่ไปซื้อเหล้ามาก้มมึงเนี่ย มึงหิวเหล้า
แต้มตอนนี้อยู่ที่สามต่อเก้าค่ะ
มึงบอกอย่างเดียวมึงเหลือ คนดวงไม่ดีเราป่าเนาะ ผมเพิ่งเดินไปขอเสมอแกไงเมื่อกี้แกดวงไม่ดีไง ขวาไปตามขวา หยอด อะไรวะ ลูกเองได้ลูกนี้ก็ได้สองลูกเกมแล้วนะเนี่ย แบ่งจะมาห้าร้อยดิ เป็นเรื่องเลยเหรอ เอาไม้ละเอียดละเอียดไม่ต้องลากตีหัวข้ามมันก็กินแล้ว ไม่ต้องไป อืมไปเอาทำไม
แต้มอยู่ที่สามต่อเก้านะพี่เล็กอุดรเสิร์ฟมาพี่ชาติเปิดเสียค่ะลูกนี้
พี่เล็กตัวจริงนะ ไม่อยากต่อปลาลูกกันเดียว นะอยากจัดเรียงปลาไดปลาจัดเรียงไม่แน่นอนตัวอย่าง จัดที่ไหน คู่แบบก็ว่า เอา ลองเอาที่ละเอียดเลยสองแต้มสองเมตรแต้มสามเมตรอะ
แต้มตอนนี้อยู่ที่สี่ต่อเก้าค่ะ แต้มตอนนี้อยู่ที่เก้าต่อสี่ค่ะ พี่ชาติเซิร์ฟ เล็กอุดรเปิดยกขึ้นมา อืม หลอกลวงที่สุดอ่ะ ยังอยู่ไหมอยู่ข้ามไหม <laughs> แต้มตอนนี้อยู่ที่ห้าต่อเก้าค่ะ ยกขึ้นไป ยอด ลองดูนะคะว่าพี่เล็กอุดรจะล็อกพี่ชาติอยู่หรือเปล่านะคะเก้าต่อห้าค่ะ โอ้ แต้มตอนนี้อยู่ที่ห้าต่อเก้าค่ะ แต้มตอนนี้อยู่ที่เก้าต่อห้าค่ะ พี่ชาติเซิร์ฟ ยกขึ้นไปโอ้ยเป็นแต้มของฝั่งพี่ชาติไปนะคะ
บอติ๊กบอกนั่งจับหัวก้อยดีกว่า อ่ะบอติ๊กนั่งจับหัวก้อยดีกว่าเนาะ
พี่เล็กอุดรเสิร์ฟมาพี่ชาติเปิด แต้มสิบต่อห้าค่ะ แต้มเดียวเกมนะคะสิบเอ็ดต่อห้าค่ะ อืม ไม่ยอมให้เกมนะคะ แต้มห้าต่อสิบเอ็ดค่ะ เออไป ลูกดีนะคะลูกนี้ เอามาดูนะคะว่า พี่เล็กจะไล่พี่ชาติทันหรือเปล่านะคะ แต้มขยับมาเป็นหกต่อสิบเอ็ดค่ะ แต้มหกต่อสิบเอ็ดนะคะ ยังอยู่พี่ชาติ โอ้โห แต้มหกต่อสิบเอ็ดค่ะ เอาแต่น้ำนมมาทำไม
เอาเปล่าพี่หน่อย เปล่า
กินนมไปสามขวด
ขวดนึงทั้งห้องด้วย แบงกี้
แต้มสิบเอ็ดต่อหกนะคะ พี่ชาติเปิดไป อืม สวนเลยนะคะตอนนี้พี่เล็ก อ่ะ ตังทอนมาเปล่า ก็เขาบอกให้เอาตังทอนมาด้วยนี่นี่นี่อ่ะ
เหลี่ยมมันอยากแกล้งนี่
อ๋อ ก็นิดนึงอ่ะพอหลานโตแล้วนี่ฮะ เห็นตั้งแต่เล็กจนโตแล้วเนี่ยเห็นไหม
อยากแกล้งมันอยู่
<laughs> แต้มสิบเอ็ดต่อหกค่ะ ปานทำไมไม่ปิดประตู โอ้โหวิชาเสิร์ฟไม่ข้ามนะคะ รอดูนะคะว่าพี่เล็กจะ ทันไหมนะ แต้มหกต่อสิบเอ็ดค่ะสวัสดีเจ้าไผ่จ้า เข้ามาเข้ามาเมื่อยน้อยเยอะนะวันนี้โอ้โหพี่ชาติเปิดเสียนะคะ ไปไหนอีก แต้มเจ็ดต่อสิบเอ็ดค่ะ อืม มาดูนะคะว่าจะเกมหรือไม่เกมนะคะ แต้มอยู่ที่สิบเอ็ดต่อเจ็ดค่ะ เล็กเปิดโรยเข้ามา ตีหัวยาวโอ้เกี่ยว โอ้ย เกมนะคะเซตนี้พี่เล็กเก็บเอ้ยพี่ชาติแม่งหุยเก็บชัยชนะไปที่สิบสองต่อเจ็ดแต้มนะคะ